สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามาเราก็มาเจอกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพามาเจอแบบว่า เฮ้ยแบบว่ามหัศจรรย์มาก ไม่รู้ว่า มันจะแปลกไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพิ่งตื่น เสียงแหบนิดนึง งงมาก หน้าหนาว แต่ฝนตกหนัก ตกไปประมาณวันนี้เพิ่งหยุด ก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่ามันเป็นตัวที่ผิดปกติแล้วก็หายากมาก เรามาดูกับขี้หมูกัน โอเค กับกล้องก่อน อ่ะ ถ้าใครจำได้ ไอตัวนี้ก็จะถ่ายไว้แล้ว เคยอัพไว้แล้ว ก็คือสายเมี่ยงนะคะ สายเมี่ยงกิ่งดำ นี่ สายเมี่ยงกิ่งดำที่เคยถ่ายไว้นะคะ แต่ว่ามันมีต้นหนึ่งไม้หนึ่งที่บานอยู่ แต่ว่าดอกมันไม่เหมือนกัน มันแปลกประหลาดไปมาก เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันให้ดูเลย คือไม้นี้ที่เราปลูกไว้นะคะ แต่ว่าดอกของมันเดี๋ยวค่อยไล่ดูนะ เนี่ย เนี่ย ดอกของมันที่มันแปลกประหลาดเพราะว่าอะไร มันไม่มีสีชมพูติดเลย มันเป็นสีขาว กลีบขาวปากเหลือง ดูสิ เห็นไหม เห็นความชัดเจนมาเลยนะเพียบ อ่ะ เห็นยังว่ามันแตกต่างกัน ตัวขวาก็จะเป็นกลีบชมพูปากเหลือง แต่ว่าตัวซ้ายจะเป็นขาวปากเหลือง ซึ่งเป็นตัวที่หาได้ยากมาก น่าจะเรียกว่าตัวเผือกเลยล่ะ เนี่ย น่าจะเรียกว่าตัวเผือกเลยล่ะ คือแบบเฮ้ยฟุกได้มากอะ เนี่ย ขาวปากเหลือง คือแบบว่า Amazing มาก ฟุกได้ตัวเผือกมา เนี่ย ขาวปากเหลือง คือแบบพอบานมาตกกระใจมาก แต่ที่รู้เรียกว่าตัวเผือกหรือเปล่า เนี่ย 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 ถามผู้รู้ก็บอกว่าตัวเผือกเป็นออกมาเป็นเผือกเลย ก็แบบดีใจมากเลยค่ะ บอกเลย ดูความชมความงามเขาใกล้ๆ นี่ โอเค อยากถ่ายให้ชมเฉยๆแค่นี้แหละ <laughs> ตื่นมาก็โอ๊ย จับมาถ่ายเล่นก่อนดีกว่า โอเค บ๊ายบายจ้า